อือฮึ กูกับฟ้าแม่ตอนนั้นขับรถเก็บเหรียญกันรัวๆโอเคพิมพ์วันนี้มึงจะมาเล่นเนี่ยกับกูกันดีกว่าพิมพ์หลังจากที่เฮาบ่ได้ลงกูบ่ได้ลงคลิปมาหลายวันแล้วนี่ ปวด มาเออเอออันนี้ เออนั่นน่ะปั๊บสองคนนะเล่นเลย ยังเล่นให้เฮาก็ตายห่าเลยปั๊บ ครับเฮียเมื่อกี้มันโคตรสมอยนะครับอยู่โรงเรียนเมื่อกี้ อะฮะ อะ อืมสุดยอดอะฮะ พี่มึงเอาไอริสมาทำไม ว่าแล้วแล้วมึงเอาไอริสมาเล่นทำไม เนี่ยมึงก็ลืมก็สกิลมันแหมแล้วมึงก็โดนฆ่าตาย ทีมกูไข่ให้ มึงบอกโลกกูขอเตอะสกิลมันเงา โอเคทุกคนผมปิดไมค์ละไอ้เหี้ยนั่นเมื่อกี้มันพูดปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย โอเค ดี ดีกับพ่อนายไง โอเคพิมพ์ ปัญญาอ่อนไอเด็กเหี้ย โอเคพิมพ์ บอกกูบอกกลัวแหละให้เกมแปดกูกะยังกูกะดาวหรอก เออ พิมพ์ กูลงก่อน กูป้าเอกเอ็มแปดก่อน พิมพ์ กูว่ากูเล่นกับบาฟิวยังสนุกกว่าเล่นกับมึงเห็นบ่พิมพ์ บาพีบาเงา โอ้ ไอ้ กูบอกว่านี้ไปฆ่ามัน เอามึงกลับสไนวิ่งไปหามันอีกกูจะว่าบ่โบมเอ้ย มีแล้วมันลงไปพ้นปุ่นแล้วมันก็มีแล้ว โอ้พิมพ์ มันบอกเอาปืนยาวแล้วไอ้ลงไปมันได้ปืนปกติไอ้ไอ้ กูบอกว่า เอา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 ปุ่มยิงกู พีมพีมปุ่มยิงกูเล็กไอ้เมื่อกี้ ไม่ใช่สองตัวบวกกูจะไว้กูนี่ ไม่รู้จะกว่าจะได้ลอง ถ้ากูได้ พีมพีมไอ้วัวกูหมดบ้าพีมไอ้วัวกูหมด ไอ้กูไม่อยากเล่นเลย เลยกูต้อง